และบอนดี้เจลลี่เกม อี พี สาม วงล้อเสี่ยงโชคกลับมาอีกแล้วอยู่กับคุณ
สุธีครับ
เย้สุธีคิดว่าตัวเองดวงเป็นไงครับ
ดวงเฮงฮะได้ bondi jelly แน่นอนฮะ
วงล้อที่หนึ่งเริ่ม สุธีจะเอา bondi jelly หนึ่งซองหรือจะไปต่อ
ไปต่อครับ
เอาล่ะนี่มันตัวตึ
<laughs> ไม่เดี๋ยวมันไม่สนุกไง
ง วงล้อที่สองเริ่ม
ระเบิดใส่ไปเลย
โอ้โห สุธีจะเอา bondi jelly สองซองหรือจะไปต่อครับ
ไปต่อครับ
เออชอบความ
สุธีทำแทนโบแล้วสุธีสู้
สุธีคือทัดใจซี อี โอตัวน้อย bondi jelly มากอะ
ตั้งแต่ผมเกิดมาผมยังไม่เคยถูกหวยเลยนะฮะมันจะต้องถูกครั้งที่นี้แหละมันอั้นดวงไว้มาเพื่อเอาที่นี่เลย
เอออ่ะสุธีเริ่ม
อุ้ยอุ้ย
อ่ะสามสองหนึ่งเริ่มโอ้เขาหมุนเบาๆด้วยนะเทคนิคเขาอะชิวๆเบาๆน้องไปเบิกตังค์มาได้เลยนะสามร้อยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดไหมอะ
มันอั้นดวงไว้มาเพื่อเอาที่นี่เลยเราว่านะมันล็อกนะมันจะต้องถูกครั้งที่นี้แหละ
ใจอ่อนแอ
มันล็อกนะมันล็อกนะ
ท้อแท้อย่าหวั่นไหว
แป๊บนึงได้ป่ะขอถอดเสื้อแล้วหมุนใหม่ได้ป่ะมันสีดำไงกาลากินี
ตอนนี้คือเสื้อสีขาวแล้วอาจจะเฮงก็ได้นะ
อ่ะลองหมุนอีกทีไหมถ้าได้อีกทีให้เลยเพราะว่าในตั้งแต่หมุนมาคือเฉียดรางวัลที่สุด
ให้คูณสองไหมฮะ
เอาดิเอาถ้าได้ bondi jelly คือให้สองกล่องถ้าได้สามร้อยคือให้หกร้อยอ่ะเอาละเอาละเอาละแต่ถ้าโดนโดนคูณสองนะ
มาครับ ได้ครับได้ครับ
คนจนละมีสิทธิ์ไหมครับเฮ้ยเฮ้ยโด
เฮ้ย
นรู้สึกยังไงครับวันนี้
ตอนนี้คือเหมือนมาทำธรรมะเลยฮะเสื้อขาวเลย
ถ้าใครอยากให้พี่สุธีมาแก้มือใหม่คราวหน้ากดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้สุธีด้วยแล้วพบกันคลิปหน้ากับ bondi jelly เกมค่ะ